เพื่อนใน Facebook นะครับ ผมแน่นอนที่นอนวายความสุขที่การเดินทางนะครับ ก็พอดีกำลังจะเดินทางครับ ช่วงนี้ก็เลย กำลังนั่งทำคลิปไซสมบูรณ์ให้จบอยู่นะครับ แต่ว่าเพลินยังไม่จบสักเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้น่าจะอัพคลิป ตามมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชมผมในการเดินทางนะครับ รออยู่แป๊บหนึ่งไม่ไกลเอ่อโทษทีครับไม่นานโทษทีครับพอดีกำลังถือโทรศัพท์ครับกำลังถ่ายทอดสดผ่านช่อง Facebook และช่อง YouTube อยู่ใครที่ เอ่อได้ยินเสียงผม หรือไม่ได้ยินเสียงบอกทีนะ ตอนนี้ผมกำลังอ่านคอมเมนต์ในช่อง Facebook และในช่อง YouTube นะครับว่าได้ยินเสียงผมไหมได้เห็นผมไหมนะ อ้าวโทษทีนะครับขออนุญาต เอ่อดูแป๊บนึงนะ พอดีผมจะดูช่อง Facebook เป็นหลักเลยครับในช่อง YouTube ก็ก็เปิดอยู่นะ เมื่อกี้ผม คนที่ตามผมใน YouTube ไม่ได้ติดตามผมในเฟซลองไปดูเฟซส่วนตัวนะครับพอดี เรื่องของ ข้างในอาจจะไม่ใช่เชียงตุงโดยตรง แต่ว่ามันจะมีงานในส่วนของเมืองยองนะที่ผมติดต่อหอมเดียวไว้ ซึ่งการทางมาเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะครับพอดีมันเป็นช่วงเทศกาลที่ หลายคนไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นเทศกาลที่บอกได้เลยว่ามันเป็นเทศกาลที่น่าสนใจครับเพราะว่าเมืองยอง นะโดย ส่วนหนึ่งคือ จะคนพื้นที่หรืออะไรเนี่ย ไม่สามารถเข้าไปดูได้หรืออะไรเงี้ย มันจะถูกเปิดขึ้นในงาน ที่จะถึงนี้เร็วๆนี้ผมไม่แน่ใจเมื่อไหร่แต่ผมบอกได้เลยว่าประมาณช่วงกุมภาพันธ์นะ ก็ผมก็เลยก็เลยให้หอมเดียวเตรียมข้อมูลอยู่หอมเดียวจะเป็นไกด์นำทางผมในทริปนี้นะครับ ก็เลย สั่งงานกับหอมเดียวรวมถึง คุยกับหอมเดียวคุยกับน้องๆหลายคนเรื่องไปเชียงตุงจากเชียงตุงไปประเทศไทยด้วยก็เลยมันจะเป็นทริปการเดินทางของผมในช่วงเร็วๆนี้นะหลังจากที่ผมกลับจากสปปลาวในทีนี้สำหรับการเดินทางสู่น้อง ไปหาน้องเอ๋ยแล้วนะ กล้องทางคือตอนนี้ผมมี อ่ามีกล้องที่ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook แล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะวางกันก็เป็นโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊ก ที่ติดต่อทางช่อง YouTube เนี่ย ไม่ได้เข้าไปตาม Facebook ให้ลองไปดูนะ ตอนนี้ผมกำลัง เอาไอเดียใหม่คือจะทำสติกเกอร์หนึ่งก็คือจริงๆผมจะทำมานานแล้วแต่ผมยังไม่มีคนช่วยทำ เบียร์ นะครับ คุณเบียร์ทิตมนนะคือเป็นแฟนคลับผมแหละแล้วก็ช่วยเหลือผมตลอดเรื่องทำโลโก้ผมอะไรผมเพราะส่วนตัวผมไม่มีเวลาทำโลโก้คุณเบียร์ก็จะหาแนวไอเดียทำโลโก้แล้วก็ทำ อะไรใหม่ๆอ่ะมาให้ผมซึ่ง แล้วมีเพลงที่คุณเบียร์เอามาตัดต่อนะคือแล้วเขียนเบียร์ที่มันนี่คือคุณเบียร์คือช่วยผมตลอดจนไม่ได้ทำ YouTube อ่าด้วยความสนิทผมผมก็เลยสนิทคุณเบียร์ ระดับหนึ่งมันก็ถือว่าโอเคเลยคุณเบียร์ก็คอยจะเป็นคน create งานให้ผมในส่วนของเรื่อง เป็น title นะผมก็มี หน้าที่ในการประสานงานหาไอเดียมาแล้วให้คุณเบียร์ช่วยทำให้ทีนะแล้ว ในเรื่องของการทำช่อง YouTube เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะ ทำอะไรเพราะไม่ผมไม่มีฝีมือและไม่มีเวลาพอคุณเบียร์ก็เลยรับอาสาจะช่วยให้นะแต่เครื่องเรื่องของสติกเกอร์ไลน์เป็นเรื่องของอนาคต ผมยังไม่อยากจะเอ่ยชื่อเพราะจริงๆมันทำไม่ได้กำไรอะไรหรอกมันไม่มีกำไรไม่ได้มีผลมันไม่ได้ขนาดรวยแค่เป็นการอยากแนะนำอยากให้รู้จักเชียงตุงแล้วก็น้องๆเชียงตุงนั่นเองของผม ที่ผม สารตอบไว้ก็คือให้ผมทำเป็นสติกคือและอันนี้คือถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่สำหรับ title ของ title เนี่ย title ที่ทำ น้องๆเป็นสติกเกอร์ของเชียงตุงเนี่ยเป็นรูปแบบเวอร์ชันการ์ตูนนะครับต้อง ต้องรอนิดนึงนะผมคุยคนเดียวว่า ถ้าคุณเบียร์ทำเสร็จอะน้องๆเนี่ยมีหลายคนนะที่ผมคัดมานี่คือก็จะเป็นนางเอกระดับฝีมือของผมเลยที่ subscribe หลักแสนนะก็คือมาหลายคนนะแล้วได้ตอบรับไปแล้วนะเอาที่เอาที่แล้วผมก็พยายาม เอารูปเออถ้าใครไม่ติดตามเฟซเราไปติดตามเฟซแล้วก็ดูรูปของคนแรกนะเองคนแรกที่ผมทำก็คือนวลล่า คุยกับนวลล่าก่อนว่าโอเคไหม ที่เป็นคำพูดอย่างเช่นใหม่สูงคานี้จะเป็นไทยใหญ่ นะอย่างสสวัสดีอะไรค่ะของโนล่าแป๊บนึงนะผมอยากดูโนล่าใช้คำพูดว่าอะไรเนาะ โนล่าเขาใช้คำพูดสวัสดีค่ะคือเป็นของ ไทยเขินนะคือน้องๆแต่ละคนเนี่ยผมจะถามก่อนว่าโอเคผมขออนุญาตเอารูปมาลงนะแล้วรูปเนี่ยให้น้องๆคัดมาก่อนหรือไม่ก็ผมดูมาถ้ามันสวยมันโอเคปั๊บ มาให้คุณเบียร์วาดในส่วนนั้นนะครับแล้วก็คำพูดแต่ละคำเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ อะไรคำพูดอะไรก็จะมาเป็นในส่วนหนึ่งในการ ผมเผื่อว่าทำเป็นสติกเกอร์ไลน์นะบอกก่อนนะก็คือไม่ได้หวังอะไรจากตรงนี้นะคือมันแค่แบบอยากจะแบบหลายคนชอบเชียงตุงดูเชียงตุงเยอะผมก็เลยอยากแค่ทำมาเพราะยังไม่มีใครทำนะครับส่วนหนึ่งก็คือมันอาจจะใช้ได้ดีในการทำลาย คือแค่แนะนำแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าผมต้องไปจ้างเอาทำทีนะแต่ตอนนี้คือไม่ได้หวังว่าจะมีผลตอบแทนในกำไรแล้วก็คืออยากจะให้รู้จักช่องผมแล้วก็เราเชียงตุงรวมถึงผมอยากจะโปรโมทช่องคุณเบียร์เพราะมีคนช่วยผมนะ ถ้า ยังไม่ถึงพัน subscribe หลังจากที่ผมกลับมาลาวเนี่ยก็ยังไม่ต้องปล่อยโลโก้เชียงตุงก็ได้หรือไม่ก็ยังไม่ต้องทำในส่วนของ สติกเกอร์ของน้องๆเชียงตุงผมเลยบอกว่าอยากจะให้คนติดตามคุณเบียร์ถึงพันคืออันนี้คือรับปากคุณเบียร์ไว้ว่า ใครเริ่มเมื่อไหร่ คุณเบียร์เขาก็อยากก็คือทุกคนอ่ะถ้ามีคนติดตามเยอะมีอะไรเขาก็กำลังใจในการทำงานก็จะเยอะซึ่ง title ของผมแต่ละ title เนี่ยคุณเบียร์จะเป็นคน create แล้วก็ไปฝังไว้ที่ช่องคุณเบียร์หมดอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่า แล้วแล้วก็น้องๆอนุญาตแล้วเพราะว่าน้องๆทุกคนผมคุยทุกคนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอามาแบบโดยที่ไม่รู้ตัวนะ ไปหนึ่งคนแล้วผมก็แนะนำว่า ถ้าอยากให้แนะนำอะไรก็คือ แนะนำได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในดุลพินิจผมและคุณเบียร์เหมาะสมเพราะบางทีไม่ได้ทำง่ายไงบางทีคนจะเอาตามใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอยู่ที่คน create แล้วก็คนที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ก็เอาเป็นว่า คลิปน้องๆเชียงตุง ซึ่งมีผมน่าจะมีสิบกว่าคนอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผม list รายชื่อไป มีคำพูดคำไปอะไรนะ ติดตามคุณไม่งั้น คุณเบียร์จะบอกว่างั้นจะไม่เล่นให้ผมแล้วก็จะไม่ทำไม่ ไตเติ้ลของน้องๆเราเนี่ยที่เป็นตัวการ์ตูนจะไม่ออกมารวมถึงอาจจะไม่มีสติกเกอร์ไลน์ออกมาด้วยเพราะผมจะเดินทางผมไม่มีเวลามาดูอยู่แล้วผมก็เลยให้คุณเบียร์เป็นคนช่วย ผมก็เลยต้องบอกเลยว่า ต้องให้เพื่อนๆช่วยกัน ติดตามคุณเบียร์ด้วย <laughs> คุณเบียร์ทิตมนนะครับ ตอนนี้ผมตาลายมากเลยเพราะว่าผมมองเนี่ยนี่ซ้ายมือผมนะผมยกก่อนนี่คือซ้ายมือผมผมจะมีโทรศัพท์ อยู่ทางด้านซ้ายมือขวามือนี่จะเป็นจอโน้ตบุ๊กที่ดู YouTube แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากแล้วผมก็ดูคนที่ แล้วก็สวัสดีโทษทีนะตอบไม่ทันจริงนะพอดีมันสองตามันก็เลยไม่ทัน คือ ผมจะเดินทางเข้าสปป.ลาวแล้ว นะครับมีนางเอกมารอแล้ว นะครับแต่ยังไม่บอกเป็นใครรอติดตามได้ครับทุกทริปน่าจะมีนางเอกแล้วก็เมืองที่ผมไปผม ก็ยังไม่รู้ไงคือเมืองที่ต้องการจะไปในการขับรถเข้าไปแหละแต่ว่าไม่รู้จะติดอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับส่วนไซสบูน่ะ ก็มันเป็นเป็นที่ คือแต่ก่อนเป็นแผนเวียงจันทน์แล้วก็เป็นเมืองที่สามารถท่องเที่ยวได้ไม่อันตรายนะโดยน้องๆที่นำพาไปแล้วก็มันไม่ได้เรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหาร ดูและงานปีใหม่รวมถึงธรรมชาติแค่นั้นมันไม่ได้เรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคนที่ดูคลิปผมก็จะรู้ว่าผมจะเน้นเสนอเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทาง วาไรตี้หรือว่าคล้ายๆแบบซีรีส์การเดินทางผม เห็นนางเอกทำกับข้าวเห็นธรรมชาติตรงนั้นและเห็นดูนางเอกทำอะไรแค่นั้นเองนะมันไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะหวังว่าเพื่อนๆที่ดูอ่ะก็คงเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไหนแล้วแต่นะก็คือที่เข้ามาดูไม่ว่ากันนะครับก็อยากดูเพื่อการท่องเที่ยวและนันทนาการและดูวิถีชีวิตธรรมชาติอย่าไปซีเรียสนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมหมดแรงเดินทางอะไรเงี้ยและสิ่งที่ผมไปนะวันเนี้ยอนาคตมันเปลี่ยนแน่นอนมันไม่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น ผมก็เลยพยายามที่จะต้อง เดินทางในช่วงที่ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผมก็ชอบเดินทางในโซนที่มันเป็นที่แบบ ถึงยากคือไม่อยากจะไม่ได้เป็นละลาบละล้วงอะไรสักอย่างคือเพียงว่าเราอยากจะไปสัมผัส วิถีชีวิตจริงๆนอกจากนี้ยังมีอ่ะผมอาจจะเลยไปเวียดนามก็ได้นะผมอาจจะทิ้งรถไว้ที่ ลงทางแล้วผมจะเข้าเวียดนามก็ได้สักสิบหรืออะไรเงี้ยคือผมคิดไว้แต่ว่ามันยังไม่ชัวร์อะไรสักอย่าง นะครับก็ปรึกษาของพอดีช่วงนี้ผมไปมาอยู่กับพี่มิสเตอร์ฮอสเซียอยู่ งานแล้วก็ทริปการเดินทางไปที่อื่นก็อาจจะออกเที่ยวพี่ฮอสเซียอะไรบ้างนะก็เลยแบบคุยเยอะช่วงนี้มาอยู่พี่ฮอสเซียสองสามวัน นะ ก็มานั่งพักผ่อนพอดีที่เชียงของหมอกลงจัดหนาวมากหนาวมาสองสามวันแล้วก็ได้บรรยากาศดีนะพอวันนี้วันนี้ผมมาส่งพี่ฮอสเซียขึ้นสนามบินไปอินเดียปั๊บตัวเองก็ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเดินทางต่อนะก็จะติดตามชมการเดินทางของแน่โดยพี่น้องหลังความสุขการเดินทางได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเน้นทีนะก็คือเน้นทีนะถ้าใครอยากจะดูผมเดินทางยาวๆนะ ก็ลองเข้ามาดูนะชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ในส่วนที่รับได้นะแต่ว่าผมเห็นอยู่มีคอมเมนต์นึงคือจะเข้ามาด่าแล้วก็มาป่วนมากเลย แต่ผมก็พยายามไม่คิดมากนะผมไม่ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้อะไรเลยคือจริงๆผมก็ว่าไม่ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เสียนะเวลาเราไปถ่ายสาวๆน้องๆเนี่ย ก่อนเนาะผมขออนุญาตไปถ่ายนะ แล้วก็ ถ้าน้องมีแฟนน้องก็คุยกับแฟนก่อนนะถ้าน้องแฟนน้องอนุญาตผมจะไม่ถ่าย ผมดูเลย <laughs> คือตอนนั้นจริงๆนะผมไม่รู้ว่าเออจะเป็นแฟนน้องหรือเป็นใครหรือว่ายังไงที่ใช้ชื่อผมใช้ชื่อแฟนคลับมาป่วนอะไรผมก็อยากจะบอกว่า เออจริงๆแล้ว มันมันไม่น่ามีอะไรน่าจะเคืองขนาดนั้นจริงๆควรจะ น่าจะแบบเห็นใจกันหน่อยเพราะบางครั้งเนี่ยผมทำงานไม่มีเวลาหรอกก็คือจะมาเป็นด่าตอนบางทีมันก็ ทำให้รู้สึกเราหมดกำลังใจบ้างแต่ผมก็ไม่ได้ท้อนะแต่คือก็ไม่ได้จะไปตอบโต้เลยไป อะไรทำให้ ผิดใจก็อยากจะบอกคนที่มาคอมเมนต์ตรงนั้นว่า เอ่อคือดูเพื่อความสนุกความบันเทิงหรือเรียนรู้ทั้งนั้นอย่าไปดูเพื่อว่าเอ้ยมันทำลายหรืออะไรมันไม่ใช่นะผมไม่มีจุดประสงค์นั้น นะ แต่ว่าถ้าเป็น ไม่ขอชื่อนะแล้วก็ไม่ขอว่าหรือก็ไม่ขออะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะอยากให้เห็นใจนิดนึงนะก็คือ ใครก็อยากจะให้เข้าใจนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ อยากจะดูจริงนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าเกิดคันนี้ยอดวิวอาจจะถึง ห้าพัน คุณเบียร์บอกว่าจะไม่นอน เอ้ยโทษทีเกินห้าร้อย subscribe นะในช่องคุณเบียร์นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะก็คือ ในช่อง YouTube เขามีอยู่นะในช่องเฟซเข้าไปดูนะครับจะเขียนว่าเบียร์ทิตมนนะครับ นะชื่อว่าเบียร์ทิตมน อ่าสะกดนะครับ B B ตัวใหญ่นะครับ E R แล้วก็ T H R I หรือว่า T H A M O N นะ ใน Facebook มีนะครับใครไปดูได้ผมว่ากี้ผมเอารูปโนล่าที่เป็นตัวการ์ตูนเนี่ยโพสไปแล้วน้องโนล่าเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าก็คือคำที่ใช้คือ สวัสดีค่ะผมคิดว่าคำคล้ายๆคำภาษาไทยเลยนะ ภาษาไทยสวัสดี สวัสดี ค่ะนะมีคำว่าค่าด้วยนะผมกำลังอ่านสวัสดีสวัสดีภาษาไทยนะสวัสดี ใช่ไหมแต่เขามีค่าด้วยนะ จริงๆน่าสนใจมากจริงๆยังมีหลายคำที่นางเอกเป็นพรีเซนเตอร์ไทยเขินเยอะแยะอย่างหอมแก้วเนี่ย กำลังดูว่าคำไหนก็เป็นภาษาไทยเขินรวมถึงนางเอกที่เป็น หรืออะไรเงี้ยคือก็จะต้องนางเอกคนนั้นก็ต้องมีคำทักทายประจำตัวในหลายอย่างเดี๋ยวลองติดตามนะว่าจะมีคำอะไรบ้าง จะพยายาม list นางเอกมาให้หมดคือจริงๆมีหลายคนแต่ว่าผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่าบางทีเป็นคลิปแรกๆผมก็ยังไม่เอามา ผมอาจจะเอานางเอกเหล่านั้นมา เป็นมากพอหรือว่าอะไรเงี้ย ครับ ผมว่าจะไปทำธุรกิจค้าจริงๆไม่ทำลายหรอก เพียงว่าอยาก ให้รู้จักในทางไลน์เพราะว่าทางไลน์ผมยังไม่มีช่องทางตรงนั้น รวมถึงมีแต่ช่อง YouTube กับ Facebook เท่านั้นก็แค่เป็นการแนะนำเท่านั้นเองนะแต่ทางนี้เท่านั้นแล้วต้องติดตามคุณเบียร์ ถึง หนึ่งพัน subscribe ถึงจะได้ให้นางเอก จะได้เห็นนางเอกเต็มๆเลยนะ เห็นนางเอกเต็มๆทุกคนแล้วมีใครบ้างนะทุกคนน่าจะรู้นางเอกผมเยอะนะแล้วก็ character มาแต่ละคนนี้จะไม่เหมือนกัน คำพูดแต่ละคน จะไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีโลโก้ที่ตามมาด้วยโลโก้นี่คือเป็นโลโก้ title ของผมนะคุณเบียร์อาจจะ create โลโก้มาหลายเวอร์ชัน นะอันนี้คือผมยังไม่บอกว่าผมไม่มีความรู้คุณเบียร์รับอาสาให้ผมนะแต่ผมก็บอกว่าผมจะช่วยเขาในเรื่องของการ subscribe ให้ได้มากที่สุดบอกไม่รู้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะผมจะ พิมพ์ช่องคุณเบียร์ให้นะครับ อ่านะลองเข้าไปดู เนี่ยผม ทีนี้ผมอาจจะถ่ายทอดสดค้างไว้ คนที่มาดูสดไม่ทันจะได้เห็นนะเพราะตอนนี้มีคนดูสดกี่คนเนาะ ผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับในช่อง Facebook มีสองร้อยกว่าคนตอนนี้ผมห่างหาย Facebook ไปสักพักหนึ่งครับพอดีก็ติดเรื่องงานเรื่องอะไรหลายอย่างก็เลยไม่ได้ คุยได้มากครับส่วนช่อง YouTube เนี่ย ตอนนี้ดูประมาณหกร้อยกว่าคนก็ถือว่าพอสมควรเลยนะแต่ที่ผมกำลังดูเนี่ยคือคอมเมนต์นะ อ่าผมกำลัง อ่านคอมเมนต์นะโทษทีนะ ก็คือผม นะครับช่องคุณเบียร์ที่ตำมลนะครับลองไปติดตามทีนะขอ หนึ่งพัน subscribe ให้เขาเพื่อที่เขาจะมีแรงทำงานโลโก้ให้ผมแล้วก็จะ create นางเอก ที่สุดคือจริงๆถ้ามีข้อติชมยังไงผมจะโพสต์ไปทีละคนทีละคนทีละคน ถ้าเพื่อนๆอยากให้แก้ไขยังไงบอกมานะเมื่อกี้มีคนบอกว่าชื่อของนนล่าจางไป ผมก็บอกว่าคุณเบียร์ช่วยแก้หน่อยเพื่ออนาคตอ่ะ มันไปขึ้นอยู่ในไลน์จะได้เห็นชื่อว่านนล่าเชียงตุงชัดๆเนี่ย พอตัวจะได้ก็ได้เห็นชัดๆเลยเพื่อนๆก็จะอาจจะแบบมีคำทักทายเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็แปลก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 คือผมคือแปลกแล้วก็จะให้เป็นเอกลักษณ์เขาคือจริงๆในประเทศไทยนะผมก็อยากโปรโมทนะไม่ใช่นะแต่ว่าผมไม่มีไอเดียจะไปสู้คนในประเทศไทยนะเพราะว่าเราโดนไปแล้วนะ คือสิ่งที่ผมจะทำได้คือการพาน้องๆมาเที่ยวประเทศไทยอันนี้คือผมรับปากน้องแล้วแล้วก็ ทุกคนรับรู้แล้วเพียงแต่ว่า รอวัน รอวันมาอยู่แล้วก็หนึ่งในนั้นก็ที่ผมคุยก็จะมีน้องแป้งทุกคนทำพาสปอร์ตรอหมดแล้ว เพียงแต่วีซ่าเนี่ยก็จะรอ เดือนนะคือผมไม่สามารถนำคนมาเยอะได้เพราะหนึ่งคือผมไม่สามารถรับผิดชอบน้องๆได้หมดทุกคนถ้ามาเยอะมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายผมเองก็เยอะผมคิดว่าผมจะดูแลน้องๆเองไม่อยากจะให้หนักใจใครและไม่เป็นภาระใคร ส่วนหนึ่งแล้วก็ผมคิดว่าน้องๆอ่ะคุยกับน้องๆโดยการส่วนตัวแล้วบอกตรงนะน้องๆเขาอยากมาเที่ยวบางครั้งที่ กัน ผมคุยกันแบบ friendly ใจกันหมดเวลาเที่ยวอะไรก็ไม่มีอะไรกักกันแต่ถ้าเกิดสมมติมีคนอื่นมาเงี้ย น้องอาจจะไม่สะดวกไม่คล่องเนี่ยน้องๆก็ เที่ยวเต็มที่ ไม่ไม่คล่องก็ได้แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องรอน้องๆตัดสินใจครั้งไม่ใช่ผมคนเดียวนะ เอ่อผมเอาน้องๆมาดูแลผมก็ต้องพยายามดูแลน้องให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญไปเที่ยวไทยเนี่ยว่าคนก็น่าจะดูเยอะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนไทยคนในต่างประเทศหลายๆประเทศก็จะดูนางเอกผมมารวมตัวกัน ไม่ต่ำกว่าสองคนน่าจะได้แล้วก็มีซิมพักแล้วก็มีผมแค่นั้นเอง ก็ขอเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะ ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้ามาเยอะกว่านี้ผมกลัวดูแลไม่ไหวจริงๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมาดูแลหรือมาเลี้ยงอะไรบางครั้งน้องๆอาจจะเกรงผมก็กลัวจะประมาณนั้นแต่ว่า ต้องบอกก่อนคือออกตัวก่อนนะเพราะตอนนี้มีคนติดต่อมาจะเลี้ยงข้าวเยอะมากใครก็จะเลี้ยงข้าวใครก็จะเลี้ยงข้าวให้ไปพักฟรีอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ย หน่อยทีอาจจะปลีกตัวลำบากว่า ผมคงไปหลายๆที่คือ นี่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะน้องๆมีช่วงเวลาที่ต้องมา เพราะทุกคนก็มีภาระในการทำงานทุกคนก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ คู่กันไปอ่ะซึ่งบางครั้งมันจะมาจ่อมอยู่นั่นวันเต็มๆสองวันมันไม่ได้ครับนอกจากว่าน้องๆชอบ หลายๆที่ผมได้ศึกษาดูแล้วที่ผม ถามถามน้องๆแล้วน้องๆอยากไปผมจะพาไปแล้วก็ในส่วนที่ คนไทยไม่รู้ก็มีเยอะหลายที่นะแต่ผม ผมก็ได้ข้อมูลจากคนที่แนะนำมาซึ่ง ไอเดียดีมากเลยทุกคนผมก็จะเอาไอเดียตรงเนี้ย แนะนำมากันเนี่ย พาน้องๆไปเที่ยวแล้วก็น้องๆไม่เคยเห็นแน่นอนแล้วคนไทยหลายคนไม่เคยเห็นผมศึกษาแล้วก็พยายามดูสิ่งที่แปลกใหม่ๆมาแล้วนะ ก็หวังว่าอาจจะได้ดูอีกหนึ่งมิติสำหรับพาน้องๆเชียงตุงมาเที่ยวไทยนะก็นางเอกของผมก็จะมาแต่ว่าคงไม่ได้มาทุกคน อาจจะมีช่วงนี้แค่ล็อตเป็น ล็อตใหม่ การมาด้วยนะไม่ใช่ว่าจะพาใครมาก็มาเพราะทุกคนมี รวมถึงผู้ปกครองญาติมาแล้วซึ่งตัวผมเองก็ไม่ใช่ญาติโดยตรงเพียงแค่รู้จักกันแล้วก็สนิทกันระดับหนึ่งเท่านั้นนะ เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย ผมต้องดูแลน้องๆผมก็ ดูเรื่องความปลอดภัยและอะไรความเหมาะสมหลายอย่างนะครับนี่คือคุยก่อนนะสำหรับคนที่จะฟัง ฟังให้เห็นใจฟังผมก็ลำบากใจนะก็เอาน้องๆมาแล้วมาแล้วแล้วก็ผมไปเชียงตุงบ่อยก็ ระดับหนึ่งก็เลยให้ผมมาดูแล ไม่งั้นแล้วถ้าเกิดมาแล้วผมดูแลกับดีมันก็จะ ลำบากใจเหมือนกันเนาะ โอเคนะก็เอาเป็นว่าน่าจะจบ ตอนนี้ผมถ่ายทอดสดไปกี่นาทีแล้วไม่รู้ ครับผมไม่แน่ใจเพราะเวลาถ่ายทอดสดผมไม่รู้ผมถ่ายทอดสดไปกี่นาทีนะ แต่จะขออนุญาตตอบคอมเมนต์บางคนที่ถามมาก่อนแล้วกันเพราะผมกำลังดูว่า มีอะไร อ่ะดู นะช่อง Facebook บอกว่าจะลอง ดูเนาะคืนนี้โลโก้อ่าถ้าช่อง YouTube ของคุณเบียร์ที่ตะมนนะ Subscribe ได้ห้าร้อยนะคุณเบียร์จะทำให้เลยนะคืนนี้เพราะตอนนี้คุณเบียร์ทำอยู่แต่บอกว่า แต่ความต้องให้เป็นความเหมือนของน้องแป้งและเอกลักษณ์ของน้องแป้งด้วยนะ ตามช่อง YouTube ของคุณเบียร์ที่ตะมนไปดูที่ช่องผมนะส่วนช่อง YouTube ตอนนี้ที่คนเข้ามาดูอ่ะคุณเบียร์มีคนติดตามแค่สามร้อยกว่าไม่ถึงสี่ร้อยนะขอสักห้าร้อยก่อนก็ดีนะคือคุณเบียร์เขาจะได้มีกำลังใจในการ create งานมาจะได้รัดคิวมาให้ผมก่อน แล้วก็สิบคนนางเอกของผมจะออกมารูปการ์ตูน ที่เหลือ ที่เหลือก็จะเป็นโลโก้ที่คุณเบียร์จะทำเป็น title มีเพลงแล้วก็โลโก้ของแต่ละน้องแต่ละคนมาแต่ผมไม่รู้นั่นเป็นยังไง ลองดูนะช่วยกันนิดนึงเนอะ อ่าผมอ่านตอนนี้ผมอ่านอ่าคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะแป๊บนึงนะ ติดตามถึงขนาดแม่พ่อแม่ป้านะทุกคน <laughs> ตั้งวงกันดูโอ้ขอบคุณมากเลยคุณ มาดูครอบครัว เมื่อไม่กี่วันเนี่ยผมมาที่ แล้วเจอคนที่ติดตามอ่ะ พูดตรงๆนะก็คือกำลังลงไปซื้อของกำลังจ่ายตังค์เนี่ยก็ไม่รู้ใครมา วิ่งมาจากโรงรถเครื่องมาแล้ววิ่งมาหาผม ที่ว่า เขาบอกเอ้ยจำได้จำเพียเออก็คือเราเราก็งงแล้วก็โกรธว่าใครมาทำอะไรวะเนี่ยตกใจ บางทีก็มันก็เลยแบบว่า ผมก็จริงแต่ผมก็ ก็รู้จักอาจจะไม่รู้จักทุกคนเพียงแต่ว่า ก็มีทั้งคนชอบไม่คนไม่ชอบผมก็ตกใจเป็นธรรมดาก็จะว่าผมนะบางทีผมก็ เป็นคนก็เจออะไรมาเยอะไงเดินทางมาเยอะก็เจออะไรเยอะเนอะ ก็ก็หวังว่าคือผมไม่ได้ยิงอะไรคือถ้าเกิดเข้ามาคุยดีอะไรดีมาอะไรคุยด้วยมาถ่ายรูปไม่มีปัญหาสบายมากถ้าเกิดมาถึงเมามาหรืออะไรเงี้ย ผมก็ต้องปลีกตัวไปแล้วนะเพื่อนๆว่าจริงไหม <laughs> เป็นใครก็ต้องเหมือนผมตกใจตกใจมากๆนะ โอเคนะก็เดี๋ยวจะปิดคลิปกันถ่ายทอดสดก่อนนะ ช่อง Facebook ก็จะค้างไว้ นี้เดี๋ยวจะอัพคลิป ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเลย น่าจะกินเมื่อเช้าไปหน่อยก็ลองดูนะลองดูทริปการเดินทางผม แล้วก็จะมีทริปการเดินทางที่พี่เซียคีเอทที่จะไปกับผมอีกหน่อยนะว่า จะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนแล้วไปที่เมืองไหนคือผมกำลังเอา ที่หลุดหลุดแนวที่ผมเป็นทุกวันนี้ก็มีอยู่แต่ว่าผมยัง ขาดนางเอกในการนำทางหลายๆหลายๆทริปอยู่ผมบอกตรงผมกำลังตามหานางเอกที่พอจะนำทางได้เอาเป็น ผมก็จะ ไปหาเอาตามทางตามสไตล์ของผมกับแม่ทัวร์ที่วันออนไลน์ความสุขที่การเดินทางนะ ที่อุตส่าห์ชอบและติดตาม ยังไงแล้วเออลืมอีกนิดนึง ปฏิทินมาแล้ว ปฏิทินเชียงตุงมาแล้วนะตอนนี้น้องอ่อนส่งปฏิทินมาที่บ้านแล้วนะผมไม่รู้มีอะไรบ้างตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้าน ถามว่าปฏิทินมีคนส่งกล่องใหญ่ๆมาให้แล้วน้องอ่อนก็บอกว่าได้รับของยังได้รับของแล้วนะน้องอ่อนนะขอบคุณน้องอ่อนมากเลยนะที่ส่งปฏิทินมาเดี๋ยวกลับไป น้องอ่อนมีสามอันนะ เดี๋ยวผมจะให้คนที่บ้านส่งไปให้นะก็คือละสองอันจริงๆมันมีของอีกเยอะแยะมากมายอ่ะที่ซื้อมาแล้วไม่แจกแต่คราวนี้มันไม่มีเวลาไงนะผมก็ทำคลิปไม่ทัน แจกปฏิทินนี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตคืนนี้น่าจะนั่งเลือก รูปที่ที่เข้าตาสองอันแล้วผมก็จะบอกเนี่ยโอเคขอชื่อที่อยู่มาแล้วก็ส่งมาทาง inbox มาก็ได้หรือไม่ก็ส่งต่อมาในคอมเมนต์นั้นก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้คนส่งไปให้นะครับสองคน สองวันเท่านั้นนะที่คุยแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้จะขอนั่ง ดูรูป เอาคือเดี๋ยวกำลังอัพคลิปเสร็จแล้วก็นั่งดูรูปว่าโอเคผมเลือกคนดีนะในการได้ปฏิทินสองแบบซึ่งผมก็อยากผมยังไม่เห็นเลยนะที่มีนนล่ามีคำเสามีอ่อนอ่ะเออนะยังไม่ได้ผมยังไม่เห็นเลยแต่แต่รู้ว่าสวยเห็นคนอื่นมาลงก็สวยแล้วก็มี น้องแป้งชุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าน้องๆจะเซ็นได้แต่รู้สึกจะเซ็นให้นะ ผมนะคนที่ส่งรูปไปประกวดนะไอคลิปที่ผมกำลังเดินทางไปลาววันแรกที่ผมยืนอยู่หน้าเครื่องบิน ที่ดอนเมืองนะ รอดูนะถ้าเป็นชื่อท่านท่านที่อยู่กลับมาได้เลยนะ ไปให้ในเร็ววันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไป เข้าลาวเนี่ยผมจะไปอยู่นางเอกสักประมาณสองวันนะเพราะนางเอกไม่ว่างนะ นางเอกติดงานอยู่แต่ก็เสียสละเวลาให้ผมประมาณสักวันสองวันนี่แหละนะได้ดูก่อนว่าเป็นใครนะ แต่นางเอกนี้เป็นนางเอกใหม่ในลาวนะอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของแน่ทนที่รอลายความสุขที่การเดินทาง ปิดคลิปจริงๆแล้วนะก็ขอบคุณเพื่อนมากครับที่ติดตามชมนะ สวัสดีครับ ปิดอันนี้กันหนึ่งครับ YouTube กำลังปิดนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ